สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรายเดือนที่มาก่อนล่วงหน้าเสมอ เพื่อให้คุณได้วางแผน guideline นะคะ แล้วก็รู้ก่อนล่วงหน้าได้เปรียบนะคะ เหมือนเป็นแนวหน้า แนวหน้า <laughs> มันเป็นแนวทางนะคะสำหรับการวางแผนของเดือนต่อไป ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเกิดอะไรกับชาววันจันทร์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้หมอโบก็ใช้ไพ่ สำรับใหม่ตำราใหม่เข้ามา adapt เสริมนะคะ ให้กับทีมวันจันทร์ทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทางวันจันทร์ก็ได้รับพลังเสริมนะคะ จากหนูมุสิกะนะคะ บริวารของพระพิฆเนศ แล้วก็นกฮูกสีเหลืองนะคะนะตัวแทนของวันจันทร์นะคะ เป็นบริวารของพระแม่รัศมีนั่นเองนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะ หมอโบก็พิเศษนะคะ อ่า อุ้ย จะใช้ไพ่ใหม่สองกล่องนี้นะคะ เจิมให้กับชาววันจันทร์นะคะเนาะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ แล้วก็ คำแนะนำจากจักรวาลนะคะ ในเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะอืมแต่มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะสำหรับชาววันจันทร์เนาะโอเค เริ่มสับไพ่กันเลยดีกว่านะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ เต็มหมดแล้วนะคะ เต็มหมดแล้วขอบคุณที่ทักมาบางคนอาจจะเพิ่งไปฟังคลิปที่หมอโบประกาศนะคะ แต่ทีเนี้ยรุ่นที่สามเต็มแล้วนะคะ เต็มตั้งแต่ต้นเดือนเมษาแล้วนะคะ ประกาศไปสองสัปดาห์ก็เต็ม รุ่นที่สี่ก็รอเดือนสิงหาตุลาสิงหาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะประกาศอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเค หมอโบขอสับไพ่ให้หมดแล้วจะพูดทีเดียวนะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะ มาดูว่า energy ของคุณจะเป็นยังไง ทีมวันจันทร์กดหนึ่งรัวๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับคำทำนายกันนะคะ พี่น้องชาววันจันทร์ดวงจะเป็นยังไงนะคะ ขอสิบใบแรกก่อนนะคะ อ่า ใบแรกหล่นออกมา Page of Wands Hermit Ace of Pentacles นะคะ เดี๋ยวจะปรับหน้ากล้องให้เนาะ Justice นะคะ ซึ่งหมอโบจำได้ว่า Justice นี่เกิดขึ้นกับชาววันจันทร์บ่อยมากนะคะ อ่า The Wheel of Fortune Nine of Swords ว้าว Two of Cups ค่ะ เลิศจังเลยค่ะ เอา <laughs> Two of Cups ก็มาเดือนที่แล้วมาหรือเปล่าเนี่ยอ้ายสาม สามกระทาเลิศค่ะ Ace of Wands นะคะ ดีจังเลยค่ะ ว้าย Six of Cups ค่ะ ใบสุดท้าย ช่องนี้อาจจะเป็นมี energy ที่แบบแปลกๆนิดนึงนะคะ หมอโบจะอินเนาะ อินไปกับลูกดวง เอฟ ซี ของเราด้วย เนาะ มันจะได้พลังงานที่ดีๆ กลมกลืนกันไปเนาะ ขอเสริมอีกสามใบแล้วกันนะคะ สามใบ คำแนะนำจากจักรวาล เอ้า เราหยิบผิดกอง ที่จริงเราจะต้องเป็นกองนี้ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ชาววันจันทร์สถานการณ์โควิดนะคะ หมอโบก็ได้แค่เป็นกำลังใจให้อะเนาะ มาค่ะ ปรับหน้ากล้องให้แล้ว ไงก็ทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะ ดีๆในช่วงโควิดนี้เนาะ อืม ก็ขอให้เราร่วมใจกันนะคะ มีพลังในการรับผิดชอบต่อสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็ขอให้มันหมดไปจากโลกเราเร็วๆนะคะ ไอ้เจ้าโควิดเนี่ย สี่เหรียญใบแรก คำแนะนำจากจักรวาลสามใบค่ะ Ten of Swords Five of Pentacles อ่ะ ทีนี้มาดูว่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะคะ อันนี้เพิ่งเปิดนะคะ โอเค ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไกด์ไลน์ แล้วก็ได้รับคำแนะนำคำทำนายที่ถูกต้องแม่นยำให้กับชาววันจันทร์ด้วยเถิดนะคะ ครูบาอาจารย์ ขอกรีดนะ เพราะเขาใหม่อยู่นะคะ เพิ่งเปิดคลิปแรกเลยนะเนี่ย ให้ชาววันจันทร์นะคะ โอ้ พระพรหมฤาษี พระพรหมฤาษีนะคะ นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณประจำเดือนมิถุนายนนะคะ กับข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ต้องหาที่วางจะได้เพ่ง energy ได้ถูกเนาะ <laughs> โอเค ไพ่งดงามมากเลยนะคะ ทีมวันจันทร์ทุกคนนะคะ สุดยอดมาก จะบอกว่าไพ่แห่งอุปสรรคมาน้อยมาก ในเดือนนี้แทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งน่าจะเป็นสุขภาพสะสมของคุณนะ สุขภาพสะสมนะคะ ไม่รู้ว่าบางคนเป็นอะไรอะเนาะ อืม บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ อ่ะ ทีนี้เรามาขึ้นเรื่องกันนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ หรือว่าสมาชิกเก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้หมอโบก็จะนำทริปบางทริปมาฝากนะคะ กับตำราใหม่นะคะ แล้วก็ <laughs> ต้องมากับดูว่าจะตรงหรือเปล่านะ อ่า มาดูพื้นดวงสำหรับชาววันจันทร์กันก่อนนะคะ เอ่อ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ตรงไม่ตรงก็ไม่รู้กรุณาคอมเมนต์ด้วยนะคะ เนาะ ที่จริงวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าเทพประจำตัวของคุณก็จะเป็นเทพจันทร์นะคะ แล้วก็ บุคลิกของคุณอุปนิสัยของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างบอบบางอ่อนแอนเหมือนคนขี้โรคไม่ใช่ <laughs> คล้ายๆคนที่แบบ อ่อนแอนบอบบางอ่ะเหมือนคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยผอมเพรียวสมส่วนสวยงามนะคะ ผิวขาวนวลเนียน รูปหน้าจะเป็นรูปไข่แววตาเจ้าชู้นะคะ แล้วก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆพูดจาไพเราะนะคะ นุ่มนวลมีวาทศิลป์ดีนะคะกริยามารยาทเรียบร้อย แล้วเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีขี้สงสารนี่คือจุดอ่อนนะคะ ผู้ชายก็จะแพ้น้ำตาผู้หญิง อืมขี้สงสารใจอ่อนมองโลกในแง่ดี แล้วก็รักความสงบนะคะ รักสวยรักรักสวยรักงาม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ อ่าเป็นที่รักใคร่ของของของผู้คนนั่นแหละ แต่บางครั้งก็จะชอบเรียกร้องความสนใจนะ attention นิดนึง <laughs> นะคะ ว่าดื้ออ่ะ เออ ดื้อเอาแต่ใจตัวเอง แสนงอน ขี้น้อยใจ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ จิตใจแปรปรวนรวนเรไม่แน่นอนนะ เพราะเขาเป็นดาวจันทร์ขึ้นขึ้นลงลงนะ energy ผู้หญิงเนาะ เออ แต่เขาเนี่ยมีสติปัญญาที่เฉียวนะคะ เฉียว เฉียวหรือว่าฉลาดเฉลียวนั่นเองนะคะ เฉลียวฉลาดนั่นแหละ มีความจำดีนะคะ เรียนเก่งด้วยนะ ชาววันจันทร์เนี่ยบางคนนะคะ เรียนเก่งอะ่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีนะคะ รู้จักการเอาอกเอาใจ ไม่ใช่สิ รู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อืม แล้วก็เข้าใจโลกแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แต่เสียทีที่เป็นคนที่ เป็นคนง่ายเกินไปบางครั้งใจอ่อนขี้สงสารนะคะ จึงทำให้ตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดได้ง่าย ดังนั้น นี่เป็น inner ของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นก็กรุณาคอมเมนต์ให้หมอโบด้วยว่าใช่หรือไม่นะคะ สำหรับชาววันจันทร์เนาะ ทีนี้เราจะไปดูที่ไพ่ยิปซีของเรานะคะ ส่วนของไพ่ยิปซีจริงๆแล้วนะคะ ในเดือน ในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้คุณได้ตัดสินใจอะไรไปบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเรียนเอกสารกฎหมาย สัญญาต่างๆนานาพาสปอร์ตนะคะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับ อะไรที่เป็นทางการหน่อย คดีความหรือความ ยุติธรรม การได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ เป็น Page of Wands ในเดือนนี้ คุณจะมี passion มีแรงบันดาลใจ คุณจะบางคนนะ เข้าไปสู่ในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ บางคนอาจจะเป็นแบบ สอน การให้ความรู้คนอื่น หรือว่าคุณอาจจะไปศึกษาหาความรู้คอร์สระยะสั้นระยะยาวก็ได้ หรือว่า ซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ แล้วคุณจะออกมากับคำตอบนั้นนะคะ บางคนนะคะกำลังแบบมีความมุ่งมั่นพยายามนะคะ จะ ไปในเส้นทางที่ตัวเองแบบได้เดินมาแล้วคุณไปถูกทางนะคะ Ace of Pentacles นะคะ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะมีคนอื่นมาทำได้ เป็นตัวคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะทำได้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ อย่างที่หมอโบบอกไป แล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้มีทักษะด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะดิสนีย์มานะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบางอย่างมาดลบันดาลคุณให้คุณมีความโชคดีเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะ บอกเลยว่ามันจะเป็นเรื่องดีๆ มีข่าวดีเข้ามานะคะ ส่วน การงานหมอโบมองว่า ทุกอย่างนะคะ มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน คุณจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำบางคนสามารถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือพัฒนาตัวเองนะคะ คุณทำงานที่ถูกที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าใครที่กำลังหางานอยู่นะคะ คุณจะมี offer เข้ามาเป็นงานเก่าๆ หรือเป็นสิ่งที่คล้ายๆอันเก่าๆที่คุณเนี่ยจะทำ มันขึ้นอยู่กับคุณจะเลือกหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ แต่สิ่งที่หมอโบมองเห็นนะคะ ไพ่แห่งอัศวินเกิดขึ้น เยอะ นะ แสดงว่าคุณนะกำลังจะมีความแบบมุมานะนะคะ พยายามเพียรพยายามกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากปกปักรักษาคุณนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชาววันจันทร์เนี่ย ไม่มีไพ่ดาบที่มาเป็นอุปสรรคนะคะ น่าจะมีแค่อย่างเดียวนะคะ คือในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์มุทะลุนะคะ สิ่งสิ่งนี้ควรที่จะนั่นบางคนพยายามต่อสู้ดิ้นรน แก้ไขอุปสรรค แก้ไขปัญหาบางอย่างนะคะ แต่คุณควรที่จะวางแผนก่อนลงมือทำ หรือว่า take action กับบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเป็นเดือนที่ busy มากๆในเดือนนี้ แต่ควรที่จะมีแผน มีลำดับการจัดการระเบียบระบบของการงานนะคะ คุณจะมีผู้รู้เข้ามาในชีวิต ไพ่ฤาษีขึ้นสองใบคุณเห็นไหม ไพ่ฤาษีขึ้นสองใบ คุณจะได้รับคำกู คุณจะมีกูรูที่ดีเข้ามาในชีวิต คุณนอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ คุณยังจะมีแบบ คุณจะรู้ อ่า ไพ่พระพรหมฤาษีเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่เกิด วันครูอ่ะ เกี่ยวกับวันครูนะคะ คุณส่วนใหญ่อ่ะที่เข้ามาน่าจะ น่าจะเป็นช่วงของคุณไปเรียนไปศึกษาเล่าเรียนหรือการเรียนการสอนการให้ความรู้นะคะ ซึ่งในเดือนช่วงที่หมอโบทำทำคลิปนี้นะคะ หมอโบอัดคลิปก่อนที่หมอโบจะสอนนะคะ ซึ่งเป็นการเผยแพร่วิชาศาสตร์ยิปซีนะคะ ให้รุ่นสามนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าก็ใช่นะ อืม กำลังจะให้ความรู้ถ่ายทอดอะไรบางอย่างออกไปนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับคุณมากๆนะคะ หมอโบเห็น Two of Cups กำลังเข้ามาหาคุณ คุณกำลังจะมีคู่เข้ามานะคะ สำหรับคนโสดยินดีด้วยนะคะ ใครที่รอคอยแฟนเก่าสามารถที่จะกลับมาได้นะคะ เนาะ มี Six of Cups เกิดขึ้น คนที่เข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้ น่าจะเป็น soulmate twin flame คุณก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติทางไกลก็ได้เป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษาสุขุมนะคะ สุขุม เนาะ ซึ่งถ้าเดือนนี้ถ้าใครที่มีคู่อยู่ความสัมพันธ์คุณจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีราบรื่นได้นะคะเนี่ยมีข่าวดีๆเข้ามาหาคุณนะในเดือนนี้ กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณข่าวดีจากจักรวาล ขอบคุณโชคชะตา ที่นำพาข่าวดีมาให้ฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรระวังนะ สิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือสุขภาพ แล้วก็การเงินเนี่ย อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ระวังจะไม่ได้คืน เป็นช่วงที่คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้ บางคนเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ แต่คุณนะคะ คุณจะปลอดภัยในเดือนนี้ I trust I am always safe and protected protect นะคะ คุณได้รับการปกป้องจากจักรวาลนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ แต่สุขภาพของคุณนี่สิ คุณควรที่จะ healing นะคะ สุขภาพของคุณ คุณจะรู้ว่าคุณเป็นอะไร หรือคุณจะสามารถที่จะแก้ไขได้นะ พยายามเปิดใจนะคะ บางคนอาจจะได้รู้ความจริงกับใครบางอย่าง กับใครสักคนเข้ามานะคะ เนี่ย judgment มากับสิบดาบเนี่ย ความจริงความลับอะไรบางอย่างจะถูกเปิดเผย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พยายามที่จะให้คุณรู้อะไรบางอย่าง ใครทำอะไรไม่ดีกับเราอย่างเงี้ย นอกจากคุณนะคะ จะได้รับการ support แล้ว คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดีมากๆ ปกปักรักษาคุณ คือไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นเยอะนะ หมอโบขอ ขอดูความหมายให้คุณนะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ คุณได้ไพ่ พระพรหมฤาษีนะคะ พระพรหมฤาษีนะ สาธุนะคะ เนาะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ พระพรหมฤาษีนะคะ มาดูว่าข้อความใดนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าเจ้าชะตานะคะ ได้รับพร และความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ หรือมีผู้ใหญ่เนี่ยให้ความรักความเมตตานะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมาสองใบเลยไพ่ฤาษีของคุณนะคะ เนาะ ขนลุกอะ่ะ เอ็นดูนะคะ เอ็นดูแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกายสบายใจ มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูงนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคุณยังมีความเป็นวุฒิภาวะนะคะ ทางด้านปัญญาอันแตกฉานนะคะ เรียนอะไรนะ น้องๆนักศึกษา ช่วงนี้จะปังมากๆเลย หรือว่าคุณเข้าไปเรียนศาสตร์ใดๆ คุณจะแตกฉานในวิชานั้นที่เรียนนะคะ เนาะ สุขุมรอบคอบสามารถใช้ความรู้นะคะ ความรู้แล้วก็ ความสามารถในแก้ไขวิกฤตการณ์หรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว สามารถให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ในเรื่องต่างๆเป็นอย่างดีนะคะ ในเดือนนี้เนาะนะส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าการงานคุณจะมีโชคลาภ <laughs> ไม่ใช่โชคลาภ คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามาหมอโบเห็นนะคะ ในเรื่องของแปดคทานะคะ คุณจะมีความโชคดีเข้ามาในเรื่องของการงานนะ คุณจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนะคะแปดคทาแปดเหรียญต่อยอดขึ้นไป เพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชานะคะ เอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะคะ เนี่ยคุณจะได้รับการแบบส่งเสริมในเรื่องของการงานด้วย แต่ก็จะมีคนนะ อิจฉาตาร้อน ระวังนะ คนแอบอยู่ข้างหลังคุณก็มีอิจฉา เนาะ อิจฉาตาร้อนแล้วก็การรู้จักรักษามิตรภาพหรือการโอบอ้อมอารีนะคะ จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณและการงานของคุณเนี่ยราบรื่นและประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนการเงินนะคะเนี่ยการเงินถ้าใครนะคะที่หมุนเงินนะคะมีใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก เนื่องจากเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะเนี่ยชาววันจันทร์ก็ใช้เงินเก่งมากๆนะเปย์คนเยอะนะคะ ประกอบกับอ่าเป็นคนที่ใจกว้างอ่ะใครมาขออะไรก็ช่วยนะคะ บางทีเนี่ย คือคิดถึงแต่จะช่วยแต่คนอื่นนะคะ หมอโบมีอะไรมาชนหัวใจตัวเองเมื่อกี้นี้ว่า เมื่อคืนได้ยิน ได้ยินข้อความหนึ่งมาว่าคุณเนี่ย ไม่สามารถช่วยทุกคนบนโลกนี้ได้นะคะ คุณเนี่ยจะเห็นเรื่องของคนอื่นนะสำคัญกว่าเรื่องของคนตัวเองเสมอ หมายถึงว่าใครมีปัญหาอะไรคุณจะไปคิดถึงปัญหาของคนอื่นก่อน จนคุณเนี่ยลืมคิดถึงตัวเองนะคะ ดังนั้นคิดตรงนี้ใหม่นะคะ คิดตรงนี้ใหม่ อันนี้ฝากไว้ให้คิดเฉยๆนะคะ นะ ดังนั้นการเงินเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่จะหมดไปกับการอนุเคราะห์ผู้อื่นนะคะ ญาติมิตรหรือคนใกล้ชิดนะคะ จึงเก็บเงินไม่ค่อยได้อะช่วงนี้นะคะ หรือทางที่ดีควรที่จะรู้จักเก็บออมนะคะ เนาะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าบุญกุศลเหล่านั้นนะคะ ที่คุณทำไปนั่นแหละ จะส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เพียงแต่รู้จักการให้ที่เพียงพอนะคะ แล้วก็เหมาะสมเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยลำบากเดือดร้อนนะคะ ส่วนความรักเนี่ยงดงามมากนะคะ ความรักถ้าใครที่เป็นคู่กันมีแฟนแล้วก็จะเป็นเดือนที่มีความแบบ ชัดเจนเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ทัศนคติที่ตรงกันหันหน้าคุยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างที่จะแบบมัดชั่วนะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณจะใส่ใจกันให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ความรักที่ผิดหวังมาก่อน บางคนยังมีบาดแผลในใจลึกๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันส่งผลให้การเริ่มต้นความรักของคุณครั้งใหม่มันเป็นไปได้ยากเนี่ย บาดแผลมันก็ยังมีอยู่ดังนั้น ฮีลลิ่ง ตัวเองซะนะคะ พยายามที่จะเปิดใจแล้วก็ออกมาจาก คอมฟอร์ตโซน ซะนะคะ บางท่านน่ะนะ เพราะว่าคุณเป็นโรคอย่างหนึ่ง โรคกลัวการเริ่มต้นแล้วก็โรคกลัวการผิดหวังนะคะ ถ้าบางท่านนะคะ ไพ่มันสวยมากเลยอ่ะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะดูใจกันไปถึงระยะยาวถึงขั้นสามารถที่จะแต่งงานได้เลยนะเนี่ย นะคะมีข่าวดีจากทางไกลหรือว่าแฟนของคุณรักกันดีมากๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะที่จะถูกโฉลกกับคุณนะคะ อาจจะอายุอายุห่างกันกับคุณหลายปีหน่อยนะ ในช่วง ถ้าเป็นคู่ของคุณนะคะ หรือไม่นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นความรักที่งดงามมาก อาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างเรานิดนึง แต่เขาเป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะคะ เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยจะให้ความ ร่วมมือสนับสนุนคุณนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำกับคุณดีมากๆในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองหรือว่าเรื่องการงานก็ตามนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังดีๆเลยสิบดาบมาเนี่ยนะคะ กระดูกเอ็น หรือช่วงขาช่วงหลังนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการโรคปวดหลังนะคะ หรือว่าตามข้อกระดูกควรที่จะหมั่นออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายหรือว่าบริเวณ บริหารกล้ามเนื้อของตัวเองข้อกระดูกหรือว่าเกี่ยวกับการเดินหรือวิ่งนะคะ ก็จะเป็นทำให้เราสุขภาพมันเริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะ พยายามปรับเนาะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ในเดือนนี้ของคุณเนี่ย คุณจะ หนึ่งแหละ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษารวมไปถึงอุปสรรคใดๆที่เข้ามาคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังหมายถึงการที่คุณ จะสันโดษเป็นพิเศษนะในเดือนนี้ เพราะว่า Hermit มาสองใบนะคะ เหมือนค้นหาความสงบของชีวิต แล้วก็เริ่มต้นเข้าไปสู่การศึกษา สัจธรรมของโลกใบนี้ <laughs> หรือว่าอยากจะรู้อะไรบางอย่างอย่างเงี้ย เออ คุณกำลังต้องการคำตอบของชีวิตเนาะ ทีนี้หมอโบขอดูหน่อยนะคะ บางคนถามมาว่า มีโชคลาภไหมมีค่ะ Destiny The Wheel of Fortune มานะคะ The Wheel of Fortune มา หมอบอกว่าคุณจะมีโชคดี ไม่รู้โชคโชคนั้นจะคืออะไรอะ แต่รู้แต่ว่า คุณได้รับในสิ่งที่คุณแบบเคยให้ออกไปอะนะคะ แปดเหรียญ การเงินบางคนได้รับเงินเพิ่มนะคะ จากบางอย่าง แต่มีโชคดีเข้ามา เอาแหละ ไฟ balance นะคะ ไฟ balance ซะนะคะ พยายามหาความสมดุลของชีวิตตัวเองให้เจอนะคะ ถ้าใครที่กำลังอยู่ในช่วงที่หาตัวตนของตัวเองหรือไม่มีความ balance เลยอย่างเงี้ย โอเค well deserved reward คุณกำลังจะได้รับบางสิ่งบางอย่างตอบแทนจริงๆ เราส่งอะไรไปเราก็จะได้อย่างนั้นกลับมา เหมือนคุณนะโยนลูกบอลไปที่ผนัง สิ่งสิ่งนี้ก็จะตอบแทนขึ้นมากลับเด้งกลับขึ้นมาหาคุณ ดังนั้นเธอทำอะไรไว้ <laughs> สิ่งสิ่งนั้นจะตอบแทน เพราะว่ามีไพ่ Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีขึ้นสองใบเลยนะคะ เอาละโซล่านะคะ solar plexus จักระที่สองนะคะ บางคนอาจจะเปิดจักระที่สองแล้วนะคะ แต่ส่วนน้อยอาจจะถูกบล็อกอยู่นะคะ เพราะ energy ไพ่ส่วนใหญ่ positive นะคะ แต่มีบางคนที่ยังบล็อกอยู่หรือว่ามีปัญหาอยู่เพราะว่าเห็นสิบดาบขึ้นมานะคะ จักระที่สองมันเกี่ยวกับโซล่าพยายามที่จะออกไป รับพลังงานนะคะ แสงแดดบ้างนะคะ ให้มันแบบมี เขาเรียกอะไร รับแสงบ้าง บางคนขาดวิตามินดีหรือเปล่าไม่รู้นะ หมอโบเป็นนะ เออ เพราะว่าอยู่นี่มันไม่ค่อยมีแดดเนาะ เออ แล้วไปตรวจก็แบบ ขาดวิตามินดีนะคะ อ่า คุณควรที่จะแบบ มันเป็นจักระที่ เป็นจักระที่อยู่ช่วงท้องอะนะคะ ช่วงท้องต่ำลงมาจากสะดือนิดนึงนะคะ จักระที่สองนะ แล้วก็ ดื่มน้ำเยอะๆนะ ดื่มน้ำเยอะๆ จักระนี้จะไปเกี่ยวข้องกับกระเพาะปัสสาวะมดลูกหรือความรู้สึกทางเพศอวัยวะต่างๆนานานะคะ ก็ถ้ามันบล็อกอยู่ ลองสังเกตดูว่าตัวเองมีปัญหาไหมนะคะ เกี่ยวกับการปวด ปวดตึงช่วงล่างแล้วก็สะโพก รู้สึกหัวร้อนใจร้อนมีอารมณ์โมโหนะคะ ไม่ค่อยมีสมาธิปลอดโปร่งหรือว่าขาดจินตนาการขาดความสร้างสรรค์ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเซ็กอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะ ถ้าคุณรู้นะคะ คุณอยากจะแก้ไขก็คือดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ พยายามที่จะ เดี๋ยวนะ โซล่า อ๋อ โทษทีหมอโบพูดผิดนะคะ โทษที <laughs> พูดไปพูดมามันไม่ใช่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะคะ จักระที่สามนะ ไม่ใช่จักระที่สองนะคะ โทษที อันนี้จะเป็นจักระที่สามนะคะ เราก็ยังพูดกันอยู่ว่าโซล่านะคะ คุณถ้ามีปัญหาคุณจะมีปัญหาทางกระเพาะนะคะ กระเพาะอาหารแล้วก็อาการปวด นะคะ ปวดท้องนะคะ ก็คล้ายๆเมื่อกี้แต่มันขยับขึ้นมานิดนึง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการตื่นตัวต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ จักระนี้จะอยู่บริเวณช่วงท้องนะคะ ขึ้นมาจากจักระเมื่อกี้นิดนึง ระหว่างลิ้นปี่นะคะ แล้วก็สะดือ ลึกลงไปนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยพอใจกับความความเป็นอยู่ของตัวเองสักเท่าไหร่ หรือมีอีโก้สูงก็ได้นะคะ อาการปวดท้อง อืม หรือว่าเกี่ยวกับทางเดินอาหารด้วยนะคะ ดังนั้นก็ออกไปรับพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ในยามเย็นหรือเช้าก็ได้ ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ดีท็อกซ์ตัวเองบ่อยๆ ทำสมาธิฝึกลมหายใจนะคะ เข้าออกลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณทำตรงนี้ได้แล้ว แต่หมอโบว่าบางคนคุณทำได้แล้วเนี่ย ทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ ถ้าคุณทำแล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีพลังขึ้นน่ะ เพราะเขาเป็นจักระของพระอาทิตย์นะคะ มีพลังขึ้นแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ สามารถที่จะใช้อำนาจของคุณเนี่ย พลังของคุณเนี่ย เพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมได้ มีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างแม่นยำ แล้วก็มีลางสังหรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ทำความสะอาดหรือมันเปิดแล้ว บางคนเปิดแล้วแหละ แต่บางคนยังถูกบล็อกอยู่นิดนึงนะคะ โอเคนะ ยังไงก็คลิปยาวจังเลยเช้าวันจันทร์นะคะ ขอให้วันจันทร์ทุกคนนะคะ จงประสบความสำเร็จนะคะ โชคดีกับพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้รับด้วยนะคะ สาธุ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ กด ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ